พี่น้อง มันเป็นจั่งใดพี่น้อง ทักทายสบายดีกัน ยามแลงๆ พี่น้อง เฮาจะบ่เปิดแฟลช อันนี้คือสดๆ เลยพี่น้อง มื้อนี้เฮาออกมาแต่ส่งข้าวค่ำพี่น้อง ก็เลยว่า ของอยู่ของกินก็เอาขึ้นไปให้น้องเฮ็ดถ่าเนาะ โอ้ย เซ็งเด้พี่น้อง ไฟดับ มันอยู่ช่องแข็งเด้อ มะกอกหาเด้อ ไฟดับ โทรทัศน์มันมาตายจ้อยพี่น้อง โอ้ย เซ็งเด้ เซ็งแฮงเดี๋ยวนี้นะ เบิ่งอันนี้สวยงามๆ ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งอันนี้สวยงามก่อน เบิ่งขอบตะเวนที่สวยงามก่อน เซ โอ้ย หมาตัวนี้เนาะ กัด กัด กัดหมูนะ หมูสิตายเห็นกะกัด โอ้ย สิบกเกลือข้าวมึงจักห้ามื้อนี่ พโยด เห็นหมูโซ่สิตายเลย เห็นกะเต็กไปกัดไปนำอยู่ สิซ้ำเติมกันเฮ็ดหยังกะดอกกะเดี้ยบ่ เป็นหยังหมด
อย่าอุ้มมัน เบิ่งเอาไปในส่งเสื้อน้องนะ เหยียบอยู่นะ
เป็นหยังก็เดี๋ยวนี้นะ
โอ้ย ได้นกมาน่ะ วุ่นวาย
นกมาใส่สุมมันนี่นะ
สบายดีพี่น้อง
บ่
มันถืกได้ได้
ได้ได้ ตัวมึงเอาลงไปกลางนะ นกยังนกเขา
นก
โอ้ย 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 เฮ้อ ย่าน ย่านบ่
มันถืกไปนะ จ่อย
บ่ลงไปเอา
ตัวหนึ่งตายซะ
ถืกจนตาย โอ้ย
ใช่มะกอก มะกอกอยู่ช่องแค
ได้แล้ว ได้แล้ว นี่ได้แล้ว
ลูกกะคัก ต่อยก้นหอยใส่กุ้งนะ ว้าว คือได้บ่หลายเลย
ยังเอาบ่หลาย
โอ้ พยศแฮงอีหลี
แม่ให้แม่กินผู้เดียวเนาะ
ขี้ถี่แฮงอีหลี
ตอนนั้นให้เราอยาก เราอยากแต่ปลาขับคอง คือว่าสิจับมันบ่ได้ผู้ใด
หอยอันนี้พี่น้อง หอยขัว
หอยมันใส่ให้
เอาบ่รอบเอามา
ยังบ่เกลี้ยงบ่ได้ มีแต่บ่ล้างก่อน
มันบ่เกลี้ยง ต้องบ่แช่อีกก่อน บ่
ว่าสิเลือกแต่ปลาขับคองว่ะ เราอยากแต่ปลาขับคอง
สุมว่า มื้อนี้บุกเฮือนครัวเขาพี่น้อง ฮุบของกินขึ้นมาเข็ดปีเบิด เพราะว่าเฮามาส่งเขาบักค่ำหนึ่ง กูลืมซื้อแป้งนัว <laughs> คันมึงไปหา บ่ สู้กับเบิดบ่
เองกันนะเด้น่ะ
อันไปหาแล้วอย่าลืมเอิ้นกูแหน่เด้อ กูสิฝาก ลืม
บัตรสุดท้ายแล้ว เอาคนละต่อยอันแกงเอาครึ่งหนึ่งใช่ไหม
เนี่ย ถุงยางใหม่ก็บ่มีครับ
แพ็คถุงยางกับเบิด กูก็กูสิฝากซื้อสู้ ไปอยู่หักลืมมื้อนี้ก็ ย่านว่าสิเอามือซด ปลาแดกใส่แล้วนี่นะ
ยัง
โอ้
ใส่หั่นแหละ จังว่ามันสิแซ่บ มันสอดได้ หนวดกุ้งปัก
ย่านแสบมือ กลัวหมากเผ็ดกับปลาแดกก็ได้แสบกว่ากัน
เค็มเลยจ้ะ
ใส่พริก
ก้อยกุ้งอีกแล้วพี่น้องเอ้ย กุ้งเต้นอีกแล้ว อาหารตามธรรมชาติบ้านนอกคอกนาพี่น้อง
สอดมาได้หลาย
อยู่กินแบบพอเพียง เพียงพอ พอเพียงพี่น้อง เพียงพอบ่เฮ้ย พอเพียงเนาะ ให้เพียงพอ มันบ่เพียงพอเลยพี่น้อง เอาแบบพอเพียง
สอน 4 บาทเท่านั้น พอละเฮียน คือจอกแต่ปลาแดก
เอาอันกุ้งลงไปให้เรากินก่อน พอเราเคยกินข้าวตะเวน ก้อยแล้วแล้วลงไปให้เราโลด
อยากแกงหอย
กูว่าอยากให้ อยากแกงหอยอีกบ่ ผักอีเลิศเอาขึ้นมาแล้ว ผักนางเลิศนะ
เพิ่นนั่นแหละ หาเอาขึ้นมาให้แกงให้นี่นะ
เออ ให้กูเฮ็ดแล้วกูหักเมือส่งเขา
แกงหอย
กูว่าไปหาหมอนะ คันมันไปแต่เช้ามันหนาวก็ให้อีพ่อนะขับรถใหญ่นะพาไป มันหนาวได
ไปบ่มื้ออื่นนะ
จังหวะนี้แล้ว เว้านำลาวเบิ่ง คุมให้ลาวไป เว้าผู้เฒ่ากับผู้เฒ่าพี่น้องเอ้ย จักสิเฮ็ดได้ ป้ามันซีมจอง เอฟซีอาจสิบ่เห็นบ่าวสุมตั้งนานบ่พี่น้อง ตื่นมาก็ไปแต่ดึก เพื่อมาก็หมู่กินข้าวแล้ว
มาเป็นมื้อ
เอามาบวงนะ บวงปลาแดก
ใส่ไปนะ
นะ
มันบ่อยากส้ม
หมากนาว มันต้องใส่หมากนาวอีกได ไม่ใส่มะกอก
ลอยๆ
ใส่มะกอก
ไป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 
มะกอก
โอ้ย มะกอกมะเขือส้มไปแม่ส้ม เค็มเลยสุ
ชมเอ้ย
เค็มในบวงปลาแดกนั่นแหละ
เค็มในบวงปลาแดก
ไปเอามะกอกกับมะนาวลูกหลานไปอยู่ลุม
เพราะอีแม่น่ะเราเฮ็ดเค็มอยู่แล้ว เรามักเค็มอยู่แล้ว
มะกอก
มะกอกน่ะอยู่ซ่องแคง มะนาวน่ะหอยเท่านั้นนะฮะเบิ่ง
อีแม่น่ะผู้ดีเนี่ย
เอามันมีมดแดงนะบ่นี่ โอ้
พอแล้ว พอแล้ว
ขันมดแดง
บ่เอามะกอกมาใส่มันนัว
มะนาวมาใส่มันหอมมันซื้อมะนาว
หอมสมพร้อมแล้ว ไปเอาโลด ไปเอาโลด ขันมดแดงพี่น้องเอ้ย สุดนี่นะ
มันหั่นคักนะมดแดง
เอาแม่เฮ้ย หมอจะนำปรุงออกมันตำข้าวเบื่อไหมเฮ้ย
ปีกอันนี้ท่านเลยปีกครับ
เอ้ย เอาหอยให้แม่ก่อน
ทีหลัง แซ่บว่ะ
แซ่บบ่
ชื่อปีกอัน
มันนัวเลยล่ะ มันยังตื่นเบิ่งนัวอีก โอ้ย
ปีกเป็ดมาเด้อ เด้อนะ
ปีกเป็ด
จะเอานำบ่
หัวปิ้งหาหมู่แบ่งให้ก็เอาแล้วนะ เพิ่นสิปฏิเสธ
แบ่งให้อยู่
บ่ปฏิเสธของกัน หมู่ให้บ่ได้
ปิ้งอัน
หมู่เสนอเฮาสนองบ่ได้
แบ่งให้ป้า
ได้เลย
ให้ไปปิ้งเองบ่
ไปแล้ว
ให้ปิ้งเองก็ไป
เขาสิปิ้งสุก
ให้สู้กินให้อีแม่โลด สิลงไปปิ้งเองดอก <coughs> หมู่ให้พี่น้อง แพ็คเท่าใด
60 เลย
ปีกเป็ดบ่ อยากเด้เนาะ ซื้อมาเป็นแพ็คบ่ คือบ่แบ่งเคิ่งกันวะ
เองย่านโต เองย่านโตบ่มัก
โอ้ย กะอย่า มื้อหน้าจั่งให้พ่อหมู่ซื้อมา
ย่านละหมู่บ่กินนั่นน่ะ
ไปปิ้งเป็ดก่อนเด้อพี่น้อง ไปปิ้งปีกเป็ดก่อน
ไปเอาออกมาดูปีกเป็ด
โอ้ย แซ่บเด้ แซ่บเด้พี่น้อง แซ่บเด้
ไปเอาออกมาเบิ่งดูแพ็คหนึ่ง
แพ็คหนึ่งน่ะ 2 โล 60 ก็บ่ฮอด 100 บาทเฮ้ย ไล่เฉลี่ยก็ 100 บาท
เขาเฮ็ดอันนั้น มีแต่ปีกมัน
เออ
ปีกมันก็
เออ บ่เห็นก็แต่มะกอกก็ได้
มะกอกเลย
มาพี่น้องมา อ่อมหอยยังบ่แล้ว
สบายดี สบายดีพี่น้อง
ลูกชายเพิ่นโทรมา ขั่วบ่ก้อยกุ้งหรือบ่ขั่ว
บ่ ขั่วก็อย่า
บ่ขั่วก็อย่า
กินดิบก่อน
กินดิบก่อนว่าซั่นเด้ มาเด้อพี่น้อง มื้อนี้กินข้าวอยู่ใน ลมหนาว โอ้โห บ่ไหว
ลมหนาวบ่
ออกมาสิไกลๆ ก่อนพี่น้อง ให้มันได้มุม
ลมดูสิ ลมแฮง หนาวแฮง
เจ้าเสียตุ้มผ้ากินข้าวผู้ใดนะ พ่อคือบ่กินวะ มาเด้อพ่อ สบายดีพี่น้อง นี่อ่อมหอยลงมาเลย
ฮะ ตกมาเช้านี่
นี่ลงมาเนี่ย ไปแม่ โดย
ตกแฮงเติบ
ปาดโธ่ ป้าโลด ป้ากินข้าว เอาบ่วงมาให้แม่
เอาก่อน เอาก่อน ร้อน เอาก่อน บัง
อยากกินหอยมวยเลยจ้ะ
บังก่อน
นี่นะเอา เออ บ่พอจ้ะอ่ะ
เจ้าเอาลูกกูเจ้าไปฉี่ก็หลายเทื่อแล้วนะ
ใช่พ่อ
เออ เออ
เอาไปให้น้องเจ้าเอาค่ะ
กูทางล่างกูไป เออ พ่อจะให้
พอแล้ว พอแล้ว เออ
กูหาทางล่างอีแม่
เดี๋ยวหลังจะไหม
เออ เออ
อะไรนะ
ที่กูนี่ให้มัน
โบ้ ตาแล้ว แล้วคุณโลกลับ กินข้าวบอกเขาแม่
เออ ปูให้ได้ เออ อ่ะ เออ ได้แล้วนั่นน่ะ โอ้ กินหอยป่ะ เอาอันนี้ไป เอามาไว้ เด้อ พ่อจะจูบไปเด้อ กินแล้วกินนะ อันนี้นะ หอยนี่ อ่ะ เอาหอยนี่
เบิ่ง
หอย
หอยขัว หอยเบ้า บ่แม่นหอยน้ำ
ซีนพอดีกินเนาะ
ปานนั้นจ้าบ่อยากหวาน แซ่บดีกว่ากุ้งกับสีส้มๆ เสียดายอีแม่กินบ่ได้อาย อีพ่อก็บ่กินบ่กุ้ง ปลาก็บ่กิน อีพ่อแกงหอยมาจากลูกพี่
ทยอยมาเกลือหน่อย มะม่วงหน่อย
โอ้ย
กินกับก้อยกุ้ง
บ่รู้เที่ยวกับอันนู้นนะ
บ่ อาจารย์ไปทางแถวขึ้นไปว่า มันอยู่ทางอ้อยลูก
ถ้าตายจังน่ะ ไฟดับหมดแล้ว
ไฟดับก็ตาย
บ่ได้ถอดมา
ของเขาอีแม่นี่บ่ถอด เพราะว่าตายแล้วมันถอดนะ ตายมันถอดมันน่ะนะกลัว
ตายมันถอด มันถอดมัน
เพิ่นบอกอยู่บ่ได้ถอดจักเทื่อ ไฟดับ ถอดแต่แม่ ถอดแต่แม่ หายเฮา แล้วก็ถอด
ไฟดับ
มันเป็นหยัง
ไฟดับมันปกติของมัน
มันรู้หาย กินข้าวบ่
ตายซ้ำ
โอ้ย บ่จับนี่นี่
ตื่นเด้
เสียเงินแปลงอีกแล้ว แปลงแล้วก็บ่แปลงหัวมันแล้วบ่เบิ่ง ได้อันหนึ่งเสียอันหนึ่ง เพราะว่าไฟดับนะ ไฟมันมีเด้ มันมีหน่อยๆ เพิ่นสั่งเฮาถอด ก็มี แต่จอมันวับวับวับ แล้วจอมันวับเดียว
จอมันวับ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 
มีไฟมันก็วับกลางคืน เขาว่า ตอนมันสั่งรถจอด
มันตายกัน
กลางคืนจะออกมานอกตัวเลยสังเกตบ่
พ่อสองคำ
แม่คือมันเป็นบาท แม่ใหญ่มันก็ ผู้เจ้าก็บ่ได้สนนำคลิป กินอย่างเดียวพี่น้องเอ้ย
รถในน้ำ
พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ก้อยกุ้งหอยจูบ ปิ้งปีกพี่น้อง อาหารมื้อ แกงหอยจูบ ไปแล้วนะจ๊ะ